จังหวัดกาฬสินธุ์เดินหน้าจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ประจำปี 2565 เต็มพื้นที่ 18 อำเภอเพื่อเติมความรู้เกษตรกรในช่วงหลังเก็บเกี่ยวหน้าแล้งและว่างงานให้มีความรู้ทุกด้านเพื่อบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลเขาพระนอนไร่ภูทองใบตำบลเขาพระนอนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายดนุพงษ์ภูตรีนายกเทศมนตรีตำบลเขาพระนอนเป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ระดับอำเภอประจำปี 2565 โดยมีนางสาวอรนุช เกษสัญชัยหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอยางตลาดส่วนราชการในพื้นที่ผู้บริหารท้องถิ่นเกษตรกรตำบลเขาพระนอนเข้าร่วมกิจกรรมภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ดังกล่าวหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อสนับสนุนเกษตรกรในสถานีเรียนรู้หลักและสถานีเรียนรู้ย่อยภายใต้ 6 กิจกรรมได้แก่สถานีที่ 1 บัญชีครัวเรือนสถานีที่ 2 การรวมกลุ่มสถานีที่ 3 ระบบการให้น้ำพืชและการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าสถานีที่ 4 การขยายพันธุ์พืชสถานีที่ 5 เศรษฐกิจพอเพียงการใช้และการผลิตสารชีวพันธุ์และสถานีที่ 6 ปรับปรุงบำรุงดินอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนวัตกรรมลดการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรในพื้นที่การเกษตรนางสาวอรนุช เกษสัญชัยหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับพี่น้องเกษตรกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะได้มีการบอกกล่าวให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้ง 18 อำเภอได้ทราบถึงวิธีการปฏิบัติก่อนจะมีการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ทำให้เกษตรกรนำองค์ความรู้ที่เหมาะสมกับพื้นที่ไปประยุกต์ใช้ในไร่นาและสวนของตนเองได้เช่นการบริหารจัดการเรื่องน้ำการรวมกลุ่มแปลงใหญ่การทำบัญชีในครัวเรือนจะทำให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้เป็นอย่างดีและสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรและศูนย์เครือข่ายที่ประสบความสำเร็จไปใช้ในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีความแข็งแกร่งและพึ่งพาตนเองได้ด้านนายกฤษกองอุดมตัวแทนไร่ภูทองใบกล่าวว่าไร่ภูทองใบเมื่อ 20 ปีก่อนเป็นป่าที่เสื่อมโทรมใช้ประโยชน์ไม่ได้ตนและครอบครัวจึงน้อมนำหลักการพัฒนาตามแนวเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยการปลูกพืช 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างดำเนินการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งในปัจจุบันสามารถเป็นสถานที่เรียนรู้ของเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงได้เช่นการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกพืชเศรษฐกิจหลักอย่างเช่นมะม่วงที่สามารถสร้างอาชีพและสร้างงานและเป็นแหล่งรองรับแรงงานหลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ได้อีกด้วยอย่างไรก็ตามการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ยังเป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเพื่อเติมความรู้เกษตรกรในช่วงหลังการเก็บเกี่ยวหน้าแล้งเช่นอ้อยมันสำปะหลังซึ่งอยู่ในช่วงว่างงานให้มีความรู้ในการเกษตรทุกด้านเพื่อปรับปรุงบำรุงดินบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย
นะคะการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่นะคะหรือเราเรียกว่างาน Field Day นะคะซึ่งงาน Field Day เนี่ยนะคะเป็นงานที่จะต้องจัดนะคะทุกอำเภอนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์เรามีการจัดทั้ง 18 จุดนะคะ โดยสปก.เครือข่ายของเรานะคะก็เพื่อนะคะถ่ายทอดนะคะเทคโนโลยีในเรื่องของการผลิตนะคะให้กับเกษตรกรนะคะก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูการผลิตนะคะอย่างเช่นในเรื่องฤดูการผลิตเกี่ยวกับการผลิตในเรื่องของพืชสวนนะคะไม้ผลของเรานะคะก่อนที่จะเข้าฤดูกาลนะคะ ก็จะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับเกษตรกรนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมนะคะฐานเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะซึ่งวันนี้เรามีฐานเรียนรู้ที่จะให้เกษตรกรเรียนรู้นะคะอย่างเช่นในเรื่องของการรวมกลุ่มนะคะแล้วถัดมานะคะก็มีฐานเรียนรู้เรื่องการใช้น้ำอย่างมีคุณค่านะคะ ซึ่งในเรื่องของน้ำก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะก็ต้องมีการบริหารจัดการน้ำนะคะให้เหมาะสมกับแปลงปลูกพืชของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม้ผลพืชผักหรือว่าในเรื่องของการเกษตรต่างๆนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องฐานการขยายพันธุ์พืชนะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะเพราะว่ามะม่วงของเราปลูกแล้วนะคะจะขยายนะคะกิจกรรมของการผลิตมะม่วงนะคะให้เพิ่มสวนขึ้นไปนะคะก็ต้องมีการความรู้เรื่องการขยายพันธุ์พืชนอกจากนี้นะคะเกษตรกรนะคะยังสามารถนำความรู้ในเรื่องการขยายพันธุ์พืชเนี่ยไปต่อยอดในเรื่องกิจกรรมอื่นของการเกษตรเราด้วยนะคะ ได้รับความรู้นะคะแล้วนำไปปรับปรุงการเกษตรของตัวเองนะคะเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเกษตรกรนะคะก่อนที่จะเริ่มต้นในฤดูกาลผลิตใหม่นะคะอันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้ความสนใจมาร่วมงานในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เป็นป่าที่ว่าเป็นป่าที่เสื่อมโทรมใช้ประโยชน์ไม่ได้เราก็เลยมีความคิดว่าจะพลิกฟื้นจากแผ่นดินที่ว่ามันเป็นป่าใช้ประโยชน์ไม่ได้นะ เอามาทำเรื่องเกษตร ทำเกษตรตาม รอยพระราชดำริของร.9ที่เคยบอกไว้ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเหลือกินแบ่งกันกินแบ่งกันกินแล้วว่าแปรผลผลิตมาขาย การผสมอาหารหลายๆอย่างเราก็เลยมาทำเป็นสวนมะม่วงมั่ง ทำเป็นเกษตรพอเพียงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มีบ่อปลาที่สามารถคนยังสามารถดำรงชีวิตในพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะจำเป็นมากการทำงานเกษตรเป็นเรื่องปัจจัยสำคัญ ก็ต้องมีระบบน้ำเราก็เลยทำที่กักเก็บน้ำ ได้เป็นประโยชน์กับไม้ผล พืชล้มลุก เราปลูกพืชทุกอย่างไม้ต้นไม้ใหญ่ที่เป็นสามารถใช้ประโยชน์ปลูกพืช4อย่างประโยชน์5อย่างเราไม่เคยตัด เราสะสมไว้ให้ลูกหลานเราดูพวกไม้ใช้ประโยชน์ได้ เราจะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้นะให้เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวให้ได้ในอนาคต แต่ว่าตอนนี้กำลังขาดปัจจัยการ พัฒนาอยู่หลายๆด้านแต่เราค่อยๆทำไปการห่อมะม่วงหรืออะไรเงี้ยเรามีการจ้างกับชาวบ้านที่ว่างจากไม่มีงานทำอย่างนี้นะมาช่วยกันห่อมะม่วง ไม่ใช่จ้างอย่างเดียวห่อเสร็จให้ผลผลิตกลับไปกินที่บ้านได้ด้วยเรามีมะม่วง มีเป็ดมีไก่ไข่ไก่เราก็สามารถแบ่งพี่น้องกันไปกินได้ครับผม